นางรุ่งนภา ย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดอนเจดีย์มอบหมายให้นายอนุกูลสาธุพันธ์ครูอาสาสมัครเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอดอนเจดีย์ในวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอดอนเจดีย์ โครงการห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขภายใต้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานห้องเรียนสีขาวระหว่างครูและนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอบางปลาม้าและสกร.ระดับอำเภอสองพี่น้องและมีกิจกรรมตรวจคัดกรองสารเสพติดและอบรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยความร่วมมือกับฝ่ายปกครองที่ว่าการอำเภอดอนเจดีย์เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอนเจดีย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอดอนเจดีย์ในวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ สกร.ระดับอำเภอดอนเจดีย์ นางรุ่งนภาย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดอนเจดีย์พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้และความสามารถของผู้เรียนโดยใช้กระบวนการ Active Learning ในวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงแรมสองพันบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมสกร.ส่งความสุขให้น้องประจำปีพุทธศักราช 2568 เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันที่ 11 มกราคม 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ นางรุ่งนภาย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดอนเจดีย์พร้อมด้วยบุคลากรร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีและโรงเรียนวัดพระธาตุ นางรุ่งนภา ย้ำอุทัยครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์พร้อมด้วยบุคลากรร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการจัดการศึกษาด้านการพัฒนาเครื่องมือรูปแบบและกระบวนการนิเทศแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในวันที่ 21 ถึง 23 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ ครูกศน.ตำบลนักศึกษาผู้นำชุมชนและคณะกรรมการสสปชต.จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีในพื้นที่อำเภอดอนเจดีย์ทั้ง 5 ตำบล